แม่น้อยสวัสดีจ้า มา นี่ค่ะ วันนี้พามาชมกระถางกวักมรกตของแม่น้อยนะคะ อึ้งไปแป๊บหนึ่ง <laughs> พอดีหันไปมองว่าเสียงอะไร กวักมรกตของแม่น้อยนะคะ เป็นพืช เป็นไม้ประดับ เป็นพืชมงคลเนาะ เขานิยมปลูกไว้ในบ้านเรือนในคอนโด หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ดึงความเป็นสิริมงคลเข้าหาตัวด้วยนะ อืม เมื่อก่อนแม่น้อยปลูกใส่กระถางเซรามิกสวยมาก แล้วทีนี้ก็ เอ่อ ปลูกนานไปเขาก็จะเปื่อยค่ะ เหง้าเขาหน่อเขารากเขาก็จะเปื่อย แล้วทีนี้ก็เลยทิ้งเลยค่ะแม่น้อย โอเคนางก็อยู่มาใส่ในกระถางใบเล็กแบบนี้ไว้ ทิ้งไว้เลยค่ะ ทิ้งไว้เลย แล้วทีนี้เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะ ก็ยังแข็งแรงดี แต่ก็อาจจะไม่งามสักเท่าไหร่ เพราะมันแน่นมากเลยค่ะ อยู่กับชวนชม อยู่กับกระถางชวนชมค่ะ เนี่ยเขาแน่นมากเลย ทีนี้วันนี้แม่น้อยจะมาย้ายเขามาประคบประหงมอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูแลอย่างดี แล้วก็จะตั้งไว้ประดับนะ หน้าบ้านอีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อเป็นความสิริมงคลเนาะ ให้แก่ตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชมงคลเนาะ ใบเขาก็จะเงางามดีค่ะ ถ้าเราเอ่อดูแลเขาดี แต่ว่าสงสัยแม่น้อยจะดูแลเยอะเกินนะคะ ดูแลดีเกินเขาก็เลยเน่าเนาะ ทีนี้แม่น้อยจะใช้ดินดินถุงค่ะ ดินที่ไม่ปรุงเอง เพราะว่าดินที่ปรุงเองอาจจะมี อาจจะมีจุลินทรีย์ที่ไปย่อย ไปย่อยรากของเขาเยอะเกิน เขาก็เลยเปื่อยเนาะ อันนี้แม่น้อยคิดเอง นี่ก็เลยเอาดินที่เป็นแกลบดำเยอะซะส่วนใหญ่เนาะ เนี่ยมีแกลบดำมาก เป็นดินหกถุงร้อยค่ะ แล้วก็มีกากมะพร้าวของแม่น้อยเองสับๆ ชิ้นใหญ่ๆโตๆ <laughs> แล้วก็มีหญ้าแห้งของแม่น้อยเองนะ แล้วแม่น้อยจะปลูกใส่กระถางเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยใส่กระถางนี้ ก่อนอื่นเราก็ใส่นี้ไปก่อนเนาะ กากมะพร้าว เอ้า ทำไมไม่ตรงกระถางล่ะจ๊ะ อืม เรดาร์จับผิด เนี่ยใส่ในกระถางไว้ นี่ร่มกลาง แดดออกแล้วค่ะ ร้อน ตรงนี้จะโดนแดดในช่วงเช้านะคะ แดดพอสายๆหน่อยก็จะร้อนเนาะ อ่า แล้วก็ใส่หญ้าแห้ง ใส่หญ้าแห้งลงไป แค่นี้ก็เต็มกระถางแล้วค่ะ ไม่หรอก เดี๋ยวเขาก็ยุบนะเพื่อน เดี๋ยวเขาก็ยุบลง แล้วก็ดินค่ะ นี่เราจะมาใส่หม่องนี้ ก่อนอื่นก็ต้องหา หามีดก่อน เอามีด เนี่ยค่ะ เอามีดมาเฉือน เฉือนมีดเขาออกไปจักเง่าหนึ่งสัก เนี่ยค่ะ ตัดแล้วนะ ลาจำลาแม่ดอกฟ้าคนใจคนจน พี่มันคนน้อยด้อยค่า สัญญาพี่ ร้องยังไงอะ พี่ปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีดกรีดจาบัน น้ำใจคนจน สุดทนแล้วคนดี มันสุดที่จะกลั้น เป็นชาวดินมุ่งทวินมองดาว ถูกเขาหักอก อกจึงต้องช้ำ เพราะกำแพงเงินกัน ได้ไหมเพื่อน พี่นี้ก็พลอยดีใจ แต่เจอแล้วน้องร้องไห้ หัวใจพี่ปวดร้าว ลาก่อนคนดี ดึง ได้รากออกมาหน่อยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ ตัดแต่ง ตัดแต่งให้เขาหน่อย อืม นี่ค่ะ ตึ๊บ อ้าว ไปดีเถิดนะคนมีราคา สัญญาพี่เป็นมัน เดี๋ยวลองปลูกแบบนี้ดูนะ เผื่อเขาจะ จะชอบดินแบบนี้เนาะ เพราะแม่น้อยเคยใช้ดินปรุงแล้วไม่โอเคค่ะ เปื่อยแล้วก็เป็นรากเน่า เป็นเจ้าดินมุ่งทวินมองดาว ถูกเขาหักอก อกจึงต้องช้ำ เพราะกำแพงนั้นกัน เรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวนะหันนิดนึงหันหันหันด้านหน้ามานี่ดีกว่า นี่ อ่ะ เนี่ยค่ะ เอาลมออกนี่ เห็นไหม เดี๋ยวแม่น้อยจะจัดสวนตรงนี้นิดนึงนะ ให้เขาได้สดชื่นหน้าบ้านนิดนึงค่ะ เสียงน้ำพุนะคะ เสียงน้ำพุดังนิดนึงเนาะ ให้อยู่ตรงบ่อน้ำพุเนี่ยค่ะ ใบเตยก็จะเอาไปลงกระถางใหญ่เนาะ เอาไว้ใส่ บวชแกงบวช น้ำ เอ่อ กะทิ เวลาเราทำเชื่อมต่างๆเนาะ เอาไปใส่ในกะทิหอมๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ